ขึ้นมาถิ่นฐานเดิมกับมาเก็บพักกูดปัตต์หยดใหญ่ใหญ่หยดใหญ่ใหญ่แต่ว่าเฮี่ยวเฮี้ยวพ้นบตก ดูเนดูเนดูเน๊ดไกิน ไม,ม่มันโบมี่แล้วมันโบเมนก้อนอมไม้ไผ่โดนได้จะสีไปนะเอ๊ะเอ๊ะน้ำก็

พักกูดนี่ก็เป็นย่างคือกันได้เนื่องจากว่าส่วงลังๆมานีเ่เด็ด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 ,ด,ดปลาพักกูดจะตายตายเด็ดเหย,ยวบดแปนเวิร์แทนงัวกับพวกง,งัวงัวก็อยาก สำนี่พอดีกินนี่แสบมันไม่ไปต่อแล้วนี่นี่ ปิ้งน้อยปิ้งน้อยปิ้งน้อยบ่มมแม่นทากเหมิงอย่าพลาวปิ้งได้ตัวนี้มันบ่แม่นทากจับดูชงนี่ะนะนี่มือเจ้านี่จับเอาชงชงชิค่าแล้วนี่เงมือชงโตก็เข้าได้ไหมมีเสียงอยู่มั้ยชง Ha <laughs> ha